เอานี่ใส่ตู้เย็นให้หน่อย เอาอันเนี้ยใส่ตู้เย็นให้หน่อย ช่องฟิตนะ
กินอะไรป่ะพี่
กินแล้วครับ เอาป่ะ พี่วินสวัสดี
เรายังจังหวะเรายังไม่กรุ๊ปกันนะ ยังไม่มี
ร้องด้วยกันเหรอเป็นไง
เออเพลงเดียว
ลงเอยป่ะ
ไม่ยังไปไอภาพวันนั้นไงใช่
ไปดึง ไม่แต่พี่ตามแพงได้ไงแต่ว่าเอาให้เป๊ะว่าจะเอาแบบไหนแล้วเดี๋ยวตามอีกที
ได้ เอาแบบอันนั้นมากกว่าแนว
อันนี้เป็นต้นฉบับหรือว่ามิกแล้ว
มิกแล้ว
อันนี้ต้นอันนี้
ไกด์แล้ว
อ้าว
ต้นฉบับมันเสียงคนละเสียงกัน
แต่ไกด์มันเร็ว่
ไม ใช่ดนตรีแบบนี้แต่หมายถึงคีย์
โอเคนะใช่
เออ
ว่า one two
ทบทวนกันดูสักทีได้ไหม แล้วเพื่อใจ สักหน่อย แล้วนับหนึ่งไปหลักสิบหลักร้อยค่อยพูดจา อย่าให้เหมือนเมื่อคราวที่เราได้ทำพลาดมา ก็อย่าให้ซ้ำอย่าให้ซ้ำเสียน้ำตาเสียน้ำตาให้เธอและเขาเข้าใจและให้อภัยเหมือนที่เคย ลงเอยกันด้วยดี ได้ไหมฉันขออย่าให้ซ้ำกันเลย ลงเอยกันด้วยดี รักอยู่ที่ใด ที่ใด
จะเอาอะไรจะเอาอะไรจะเอาฮู้ฮู้หรือว่าจะเอา เสียงเดิม
ก็นี่แหละเหมือนเดิมมันพักเสียงไง เราหมายถึงว่าท่อนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ถ้าท่อนนี้ไง
ถ้าจะเอารักอยู่ที่ใดเนี่ยเราจะร้องรักอยู่ที่ใดด้วยป่ะแล้วค่อยฮู้ฮู้ป่ะ
โอ้คืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้ที่ใส่มาที่สวน
เย่แล้วเลยปะเหรอ
เออ
ก็ร้องไปด้วยเล่นมาด้วย
อ่ะงั้นร้องอ่ะ one two three four
รักอยู่ที่ใด
เออบอกด้วยจะได้ตามถูก
ใจ
เออ
ทำไมไม่เอาก็ร้องไปคนละท่อนไปเลยแล้วก็ต่างคน ad-lib ไปเด้อพี่ก็ทุกเจอแล้วก็ท่อนนี้ก็ประสานกันจบ
อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันจะไอ้นี้แบบคือพี่อะตามมันได้อยู่แล้ว
เพลงไม่รู้ว่าจะ ad-lib ได้หรือเปล่าด้วยดนตรีอันนี้
เด้อ
อันนู้นมันไม่ใช่นี้ไง
ก็รอฟังกันนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีก็ได้
ยังไม่ได้คิด
อ๋อนี่คือมันยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นไง อย่าให้เหมือนอย่าให้เหมือน
กระเป๋าเป้ในห้องนอนมีเปล่า ไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวพี่ไปดูข้างนอกแต่ไม่น่ามีนะดูข้างในห้องนอนก่อน ดูข้างในห้องนอน
อาบน้ำยังพี่
ดูหน้าก็รู้ไม่ได้อาบ ไม่ได้อาบ ลองดูในห้องนอนก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่ไปดูที่
แต่
ข้างหน้า
สบายใจแบบ คือคุณมันสบายนะ ตอนนี้คือพี่พูดข้างใน
ไม่นอนเหรอ
ยังไม่นอนเลย
ฮะ ทำไมไม่รู้จักนอนนะครับดึก
<laughs>
เด็กเป็นเล็กหัดนอนแต่ไม่โตนะ
ได้ข่าวรุ่นพี่ยังปีหนึ่ง
นะ
คือ สบาย
อยากคุยไหมเดี๋ยวถ้าไปส่งตอนเดี๋ยวพี่กลับมาคุยด้วยเอาปะ ไหม
เวลาพี่ไปนอนเถอะตาแดง
คุยอะไร
ไปนอนพี่ไม่ต้องดู ก็เป็นว่าโอเคคือ แค่เรื่องเดียวคืออยากจะให้เราคิดว่ามันอย่าไปฟังคือไม่อยาก
หนูคุยกับเขาใช่หนูคุยกับเขา
ไปฟัง ข้างนอกมาก เห็นไหมเขาจะเอาคนเราเป็นแบบนี้
หนูคุยกับเขาหนูคุยกับเขา
พี่นะพี่ไปดูข้างนอกแล้วพี่เป็นยังไง
นี่หนูห่วงเขาแล้วเวลาเราห่วงใครเนี่ยเราบอกเขาเขาจะได้รู้
หนูบอกแล้วบอกหมดแล้ว
แค่นั้นเอง มา เดี๋ยวนี้ถือไปด้วยเล่นละครแล้วงง
อะไร
เปล่าครับไป
ไอ้ตอนขอเสื้อตรงนั้นเลย
ไม่ได้
นอนไปนอน สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์เดี๋ยว พี่ยังจะเข้ามานะถ้ายังไม่นอนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดินไปดูหน้ากัน